สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เย็นวันพฤหัสบดีนี้ ผม Konluk lamchee จะมาทดสอบเกี่ยวกับในส่วนของ ลูกมะนาวหรือว่าผลมะนาวที่อยู่ ต้นหน้าบ้านนะครับ เก็บมาเมื่อวานนี้นะครับ ไม่ใช่เก็บสดนะครับ เก็บเมื่อวานนี้ เรามาพิสูจน์กันว่ามะนาวทั้งหมดห้าลูกนี้ จะจมหรือจะฟูหรือจะลอยน้ำน้ำมา โอเคครับ น้ำที่จริงผมเปิดไว้เปิดไว้เยอะแล้วนะครับ เปิดไว้ให้ทุกท่านดูเอานะครับ ลงไปดูเลยนะครับ จะจมหรือจะลอยครับ จะฟูไหม อ้าว พี่น้องครับมาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับ โยนลงไปแล้วห้าลูกนะครับ อันนี้เป็นมะนาวเก็บจากต้นเมื่อวานนี้นะครับ ไม่ได้เก็บสดๆนะครับ คลิปนี้เอาเป็นมะนาวที่เก็บจากต้น เมื่อวานนี้นะครับ ไม่ใช่เก็บสดๆในวันนี้นะครับ ว่ามะนาวทั้งหมดห้าลูก จะจมหรือจะลอยหรือจะฟูน้ำครับคุณผู้ชมรอดูนะครับ อ่ารอดูนะครับคุณผู้ชม ว่าจะจมกี่ลูกจะลอยกี่ลูกนะครับเพราะสาเหตุอะไร หากว่าทุกท่านรู้นะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผม Konluk lamchee นำหลักทฤษฎีของด้านวิทยาศาสตร์นะครับ แต่หลักการคิดอะไรไม่รู้เกิดจากในส่วนของ แรงโน้มถ่วงหรือว่าการลอยตัวความเบาตัวของผลมะนาวจะอย่างไรนะครับ มาดูนะครับผู้ชมน้ำเริ่มจะนิ่งแล้วนะครับ หากว่าน้ำเริ่มนิ่งเมื่อไหร่ ผม Konluk lamchee จะนำพาทุกท่าน มาดูใกล้ๆนะครับคุณผู้ชม โอเคครับ น้ำใกล้จะนิ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมให้น้ำหยุดนิ่งนะครับ เพราะว่าผมเปิด น้ำออกจากก๊อกน้ำเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะทำให้น้ำกระเพื่อมนะครับ น้ำในอ่างกระเพื่อมอยู่นะครับ เป็นการนำมะนาวจากต้นนะครับ ที่ผม Konluk lamchee เจ็บ จากต้นมาเมื่อวานนี้นะครับ เก็บไม่ให้เจ็บนะครับ เป็นที่ ผม Konluk lamchee เก็บจากต้นสดๆหน้าบ้านนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ได้หนึ่งวันเป็นวันที่สองสำหรับเย็นนี้นะครับนะครับ เก็บตอนเช้าแต่นำมาลอยให้คุณผู้ชมดู ตอนเย็นวันพฤหัสบดีนี้ครับ มาดูครับผู้ชมน้ำนิ่งแล้วมาดูครับมะนาวที่ผม Konluk lamchee เก็บมาจากต้นเมื่อวานนี้ตอนเช้านะครับ ปรากฏว่า จมน้ำไปสองลูกนะครับลอยในเหนือผิวน้ำในอ่างล้างชามนี้สามลูกนะครับ ก็มี หนึ่งลูกที่ลอยนะครับหนึ่งลูกที่ลอย สองลูกที่ลอย สามลูกที่ลอยนะครับสามลูกนะครับคุณผู้ชมให้เห็นจะๆเลยนะครับสามลูก ในส่วนอีกสองลูกนี้จมนะครับ จมใต้น้ำ นะครับ เราไปดูลูกที่จมนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ต้นนี้ไม่มีรอย โหว่รอยอะไรของแมลงกัดแทะนะครับ นะครับ เนี่ยฮะวางลงไปทีว่าเขาจะจมไหม นะครับจมเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม นะครับจมเหมือนเดิมทีนี้ ในส่วนของวันพรุ่งนี้ผมจะเก็บสดๆจากต้นนะครับมาลอยแต่เช้าให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับหากว่าท่านใด นะครับทราบหลัก การของการคำนวณของด้านวิทยาศาสตร์นะครับก็คอมเมนต์มาบอกด้วยว่า มะนาวทำไมลอยน้ำสามลูกนะครับอีกสองลูกทำไมจมเกิดจากแรงโน้มถ่วงหรือว่าเกิดจากความหนักเบาของผลมะนาว คุณผู้ชมครับสำหรับการทดสอบนำผลมะนาวหรือว่าลูกมะนาวที่ผม Konluk lamchee เก็บมาจากต้น เมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มาถึงวันนี้ประมาณห้าโมงกว่าโดยประมาณห้าโมงเย็นนะครับนำมาลอยน้ำนะครับปรากฏว่าลอยเหนือผิวน้ำสามลูกนะครับแล้วก็จมไปสองลูกนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรหากว่าท่านผู้รู้นะครับในเรื่องหลักแล้วก็กฎวิทยาศาสตร์หรือว่าแรงโน้มถ่วงหรือว่าความเบานะครับหนักเบาอะไรก็ตามแต่นะครับก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เพียงแต่ว่าอยากจะทดสอบนำส่วนของมะนาวสดๆนะครับที่เก็บมาจากต้นนะครับได้ หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันนะครับมาทดสอบลอยน้ำนะครับปรากฏว่าจมสองลอยสามนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม Konluk lamchee ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก่อนจากการเฉียงเช่นเคยเหมือนเดิมให้คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนมีเงินมีทองใช้กันเยอะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ